กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน เช้าของวันพุธที่สิบครับมื้อนี้วันพุธที่สิบ เดือนกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพบมาเจอกันเช้านี้ ครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องไปเบิ่ง ย่างยัง ฮะ ย่างยังคือควนอูดเอาแบบนั้น ฮะ โอ้แม่บ้านเพิ่นย่างยังพี่น้อง เขาเอิ้นยังก่อน
บ่รู้
ฮะ
บ่รู้
โอ้ยคือควนแบบนี้
เบิ่งเขาเลี้ยงหอยทาก เขาเลี้ยงหอยทาก
ฮะควนแบบนี้เนาะบ้านโอ้ย่างไอ้
มันเนาะ อ้วนต้วนมันแหม
อกอกมะพร้าว เอออกมะพร้าว นะครับ ควนอูดเอาเลยไขมันล้วนๆ เพิ่มความอ้วนบ่ อกมะพร้าวติเขาเอิ้น เออ
เบิ่งเขาเลี้ยงหอยทาก
ครับมาเบิ่งนำกันนะครับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลจะนำเสนอในคลิปนี้ เป็นตัวเลขแนวทางได้มาจากสายชบาพารวยนะครับ อ่าเป็นสำนักใดเดียวแอดวิไลจะนำเสนอให้เบิ่ง เสาร์นี้ก็ขอให้เป็นเสาร์ที่สดใส วันพุธที่สิบนะครับมื้อนี้วันพุธที่สิบ เดือนกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าตอนนี้น้องอาพีทไม่ไปโรงเรียนเหรอ
โอ้โหน้องไม่ไปทำธุระ
อ๋อครูครูไปทำธุระ
ใช่เลยไม่ได้ไป
อ๋อ เลยไม่ได้ไป
เลยได้เล่นเกม
เอาทำไมเล่นเกมล่ะ ระวังเล่นแต่เกมระวังตาบอดนะ เล่นโทรศัพท์นานๆระวังตาบอดนะ เข้าใจไหม อ่า นั่นแหละมันจะตาบอดเล่นเกมนานๆเดี๋ยวตาบอด เอาครับตัวเลขแนวทางที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันนะครับก็คือ เป็นตัวเลขแนวทางจากสายสบาส่งมานะครับ อาจจะนำเสนอก็คือ อ่าแอดวิไลโน้ตไว้แล้วนะครับ เป็นสายด่วนม้าแดงนะครับ อ่านี่ครับ สายด่วนม้าแดงเดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนให้เบิ่งนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยถามข้าวถามข้าวกันอยู่นี่นะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง สายด่วนม้าแดงนะครับให้อาหารป่า นะครับ อ่าตายแล้วนี่ตัวหนึ่งนี่ครับ เอฟ ซี นี่คู่ตัว ตัวสีทองนี่ครับตัวน้อยๆนี่ตามปกติสิมีคู่นะครับ อ่าเห็นตัวเดียวนี่ครับ ป่าชบามันสื่อมาให้น้องผู้ผา เห็นตัวเดียวครับนี่ตัวทองนี่ อืมตัวใหญ่ก็เหลือตัวเดียว นะครับ อ่าครับเตรียมสมุดปากกานะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับใส่เวลาบอโดนแป๊บเดียวนะครับ สายด่วนม้าแดงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสามหนึ่งตรงๆนะครับ จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับสายด่วนม้าแดง นะครับมาเบิ่งกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับเอามือนี้มีธุระปะปังที่จะไปนะครับอยู่ นะครับแอดวิไลกะ มือนี้มาพบกันสายจักหน่อย ก็เนื่องจาก แอดวิไลบ่สบายนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปหาหมอนะครับช่วงเสาร์ สายๆไปหาหมอ เนื่องจากเป็นหันใจ บ่อิ่มนะครับ เอฟ ซี ก็เลยไปหาหมอหมู่ว่านนี้ ความดันถือว่าขึ้นสูงหมู่ว่านนี้นะครับร้อย ร้อยหกสิบเก้านะครับวัดรอบแรกก็ลงมาเรื่อยๆนะครับหมู่ว่านนี้ไปหาหมอ นะครับอาการก็ยังบ่ทันได้ปานใดนะครับแต่ว่ามื้อนี้ ภารกิจก็คือ อาจจะได้ไปส่งสการงานขาวดำนะครับมื้อนี้ ช่วงเที่ยงเที่ยง นะครับ สายด่วนม้าแดงนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางจากสายของสบานะครับ ส่งมาให้ สายด่วนม้าแดง เพิ่งได้มางวดแรกนะครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานะครับ สามหนึ่งตรงๆ สิบหกกันยายน หกแปด คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นล่างนะครับอ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวแอดวิได้จะเขียนไว้ข้างล่าง ตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับล่างอย่างเดียวครับเพราะเบิ่งงวดนี้กันก่อน อ่างวดนี้เด่นมาที่ เลขเด่นนะครับ งวดนี้ห้ากับหกครับ ห้ากับหก สามคู่ครับจับคู่มาครับ มาเบิ่งกันนะครับ หนึ่งห้าครับชุดแรก ชุดที่สองครับเขียนตามด้วยศูนย์ห้า ชุดที่สามคือ เก้าห้า ครับนี่คืองวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนให้งวดที่ผ่านมาให้ดู เบิ่งให้ดีนะครับอันนี้เป็นงวดหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งกันยายนนะครับ หกแปด น้องน้องพีทอย่าส่งเสียงดัง ไม่ต้องขับรถเสียงดัง ปู่ทำคลิปอยู่ โอเคไหม
โอเคครับ
เออ เดี๋ยว เอฟ ซี จะรำคาญ อ่ะครับนี่คืองวดนี้นะครับข้างบน เอฟ ซี เบิ่งให้ดี อ่านี่คือของเก่า อ่า อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี อ่างวดที่แล้วนะครับ อ่าเบิ่งให้ดีนะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับสายด่วนม้าแดงได้มา อ่าสบาส่งมาให้นะครับมีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งเด่น สาม กับสี่นี่คืองวดที่แล้วนะครับ จับคู่มี หนึ่งสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ ฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันเพื่อมีโชคมีลาภ กับแนวทางสายด่วนม้าแดงนะครับแตกสามหนึ่งครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเบิ่งให้ดี เป็นงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งกันยา อ่าเป็นล่าง นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อย่าสับสนนะครับงวดใหม่คือข้างบนอ่างวดล่างอ่างวดที่แล้วอยู่ข้างล่างนะครับ แอดวิไลมาให้เบิ่งครับเพราะว่าสบาทรงมาแบบนี้นะครับนี่ครับ อ่า สายด่วนม้าแดงนะครับ อาจจะอยู่นี่นะครับ เบิ้งให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน ห้ากับหกครับงวดนี้เด่นมาห้ากับหก แนวทางครับหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าห้า อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งกันยายนก็คืองวดที่แล้วนะครับแตกสามหนึ่งตรงๆเป็นล่างนะครับแนวทางเป็นล่างอย่างเดียวฝากแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้หูได้เห็นน้ำกัน ให้ เอฟ ซี ทางช่องมีโชคมีลาภกันสุขคนจากลากันไปคลิปนี้คลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ